นะอยู่กับผมWopLastNightนะครับ ก็วันนี้เรามาเล่น Bedwars กันอยู่กับน้องคัชชาแล้วก็
ครับผมสวัสดีครับ
GameRGhost นะครับ แล้วก็ Filllykung
สวัสดีครับ
ลาก่อยฮะ
ลาก่อย
เอ้ยก็พี่เปิดตัวแบบนี้ตลอดโดอะไรเนี่ย
ใช่อะ ตั้งแต่นี่นะไมครับลัคกี้บ็อก
มาเดี๋ยวผมต่อไปตรงกลางให้เอาบอกอุ้ยเสียงประทัดอัดเข้าไมค์เต็มๆครับผม
อะไรแจกประทัดอัดเข้าใหม่
แต่เวลาเข้าไป
ใช่ครับ อย่างนี้นี่คุณไม่มาจุด
ลาก่อยลาก่อยตั้งแต่ไมครับลัคกี้บ็อกทั้งเกมแล้ว
ตรงหน้าต่างผมนี่เลย
โอ้นี่ คือนี่แค่เอา โหมันเล่นไงวะเนี่ย
เอาเล่นไง
นี่เอาบล็อกไปแลกครับเอา
เอาบล็อกไปแลกอ๋อเอาไอเนี่ยไปแลกอ๋อ
ได้
ใช่ครับ
ไปแลกเป็นชุดครับ
โอเค
แล้วก็เอามาตีกับ
แนวพวกนี้เอาแลกมาเป็นของเป็นบล็อกแล้วก็เป็นอาวุธเป็นเกียร์อะไรประมาณนี้ผมนะครับไปสู้กับฝ่ายเขานะฮะ
อืม โอเค
เป็นเกียร์นี่เป็นที่แบบไปเลยแมกนัมอะไรอย่างเงี้ยนะ
อั
ไม่ใช่
เบรกดัม
นนั้นมัน
<laughs> น้ำกรด นี่
ดัม
ใครคือใครก็ได้ช่วยคุมเตียงหน่อยครับ
คุมเตียงด้วยใคร
โอเคเดี๋ยวผมคุมเองไม่ต้องห่วง
อ้าว แล้วถามทำไม
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยว
เผื่อเขาบอกเผื่อมีผู้อาสาสมัคร
ไม่ใช่ไงเดี๋ยวผมเป็นคน support
อ๋ออ๋อ
ตอนนี้เกมเมอร์โกดนี่เดินไปต่อตรงกลางแล้วครับไปครับผมจะเอาใจช่วยครับผม
ซัพพอร์ต ซอยครับซอยซอยจังหวะนี้
ไหนใครซอย
ซอยซอย
ซอย
อะไร
ใช้ซอยอะไร
อย่างไวครับ
ซอยครับซอยซอย
โอ้ เก็บนี่
โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บ
<laughs> มีการทรงมีการซอย
ของสักนิดนึง
เขาซอยเขาซอยเขาซอยโอเคถึงแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวผมไป
<laughs>
support
Ender วางไว้ตรงไหนดี Ender
อะไรเนี่ยมี stick knockback ก็เอาอะ
ใช่ครับเป็น
ฝั่งนู้นมาแล้วฝั่งนู้นมาแล้ว
คืออะไรที่เป็นอาวุธโอ้ยเดี๋ยวมาแล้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 วใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูก
เอามาแล้วเอามาแล้วเหรอ
เย็น
ใจเย็นใจเย็น
เอา เถื่อนเลย
<laughs> เฮ้ยทำไงดีวะเฮ้ยจะ
ยัง
อุ้ยอุ้ยใจเย็นครับผมใจเย็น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 
เอ้ยสองข้างสองข้างนี่
ร้อยเรียบร้อย
อุ้ยผม
เอ้ยเอ้ยด้านบนด้านบนเอ้ยเอ้ยเหนือไปหาวแล้ว
เฮ้ยบน อ่ะ
เอาบวกบวกบวก
เดี๋ยวลงมาลงมา
<laughs>
เฮ้ยผมไม่มี pickaxe
เดี๋ยวนะ ไม่มี pickaxe
ชิบเป่งแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันมาขุดเตียงเอานี่มันแน่เลยครับ
ขุดก็ขุดดิยืนคุมเนี่ยคุมกำเนิดยันตอนนี้เลย
เดินด้วยโอ้
<laughs> มาเล่นเดี๋ยวมาเล่นมวยคาดเชือก
โอ้โห
อ่า
มาโอ้ยบล็อกไม่พอ
เฮ้ย เฮ้ยบอกว่า
มึงต่ออ้อมพี่เอง
โอ้โอ้มีการอ้อมมีการอ้อม
โอ้ ได้
มาดิมาดิลงมาเลย เอาเขาท้าครับเขาท้าเขาท้า
เฮ้ยเอาดิเอาสิ เอาสิเอาสิ
เอาคุณดิเอาคุณเลยเออคุณนั่นแหละดีมากดีมากคุณเลย
นักดีมาก
เอาเดี๋ยวขึ้นไปให้
มาเดี๋ยวผมขึ้นไปด้วย
เดี๋ยวขึ้นบันไดขึ้นไป
เฮ้ย นี่บวกนี่ตาย
เออ
แค่เรียบร้อย
เนี่ย
ไป
ร้อย
เออสวยสวยมา
ยอดครับยอด
นี่พี่วอฟพี่วอฟ
พี่วอฟนี่ไปบุกกลางนะครับไม่สนแล้ว
พี่วอฟเดือดมากมาบุกบุกบุก
เออ
พี่วอฟครับมันมาตัวหนึ่งครับมันมาตัวหนึ่ง
ลองด้านบน
ไหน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 
เฮ้ยเดี๋ยวมึงต่อสะพานมิตรภาพมาเลยครับเดี๋ยว
ด้วยนะลองสะพาน สะพานมันจะต่อสะพานแน่เลย
สภามิตรภาพเลยเหรอ
ใช่
นะบล็อก
พี่วอฟครับร้อยที
อยู่ไหนอ่ะ
ผมนี่เอาบล็อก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 
ครับ
บน
เฮ้ยโอ้โหไม่ถึง
มาเอาบล็อก
ดูมันต่อมา โอ้กำแล้ว
ตรงนี้มัน
ตองรู้สึกอยู่ข้างบนนี้แบบ
ทุบไม่ได้นี่หว่า
รู้สึกว่าถ้าเราได้ธนูมานี่อะไรๆจะง่ายขึ้นครับผมตบ
ใช่
ใช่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 
เลยครับ
ใช่ครับ
ถึงแล้วเฮ้ย
ถ้าได้
เอาลงไปหนึ่ง
เกมเมอร์โกสใจเย็นอุ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสืบทอดเจตนารมณ์แห่งไฟนี่เอง
แล้วใครกันเตียงอ่ะ
ฮะ
ให้คนที่อยู่ที่บ้านกันก่อนแล้วกัน
ฟิวเหรอ
รู้สึกน่าจะมีนะ
ไม่ใช่ผม เอ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ยผมมาแล้วผมไม่มีเอ้ยเจอกันประเด็น
<laughs> ลาก่อน โอ้ย
ตาย มันตาย
โอ้ my goodness
แป๊บนึงลืมไปบุกเข้ามาสักลึกลืม pickaxe
นั่นแหละผมก็ลืม pickaxe
ตายเลยเหรอ
อ้าวไม่มีเหรอมาเอาที่ผมได้นะ
ลืมเลย
เอากำไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวิ่งไปเอาแป๊บเดียว
อยู่ตรงกลางอะครับ
ทำ pickaxe ก่อน
มาเอา pickaxe หินมาก็พอ มา
<coughs> ตอนนี้ได้ทองสองแล้ว
ทองสองครับ
เลสเซอร์
พูดถึงไอ้นี่นะที่จริงเราอุดไอ้นี่ดีกว่าเนี่ย
ใช่ขุดแม่ง
จริงๆแล้วครับผมเราจะต้องสร้างทางต่อกับมันหรือเปล่า
ต่อสู้มาเลยเฮือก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 
เปล่าครับ คือมันอุตส่าห์ต่อทางมาแล้วเราก็ต้องเสียสละทางของมันฮะ
ออกสาม
จะเดินมาอีกไหม
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
คุณครับ
เอ้ยมาดีมาต่อทางให้เลยมาใจดีด้วยอะ
คุณครับ ใจเย็นใจเย็นโอ้ยมันมาแล้วครับทางข้างบน
ดู มาก็ติดเกาะนั่นแหละ
โอ้นั่นแหละล่วง
หลับเลย
เยี่ยม
ดับ
ดับอนาถอี
พี่วอฟครับทำไงดีมันจ้องฐานเราอย่างเดียวเลยครับ
ผมได้ธนูและทองสี่แล้ว
เอามันก็มีแค่
โอเค
อ้าว
สองฐาน
ครับผมอย่างนั้น
ก็ทำ
มี
ให้พี่วอฟ
ธนูเลย
ยิงมันนะครับ
หลอยหลอยหลอย
มันมีแค่สองฐานหมด
มันด้านบนเลยเว้ย
เกียงจริงเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรบินอยู่ด้านบนนู่นอ่ะโอ้โหเดี๋ยวก่อน นะพึกโปรดระวังโปรดระวัง
โปรดระวัง
เดี๋ยวนะมันอยู่ด้านบนเลยเว้ย
โอ้ยเสียง อะไร
อ้าว เนี่ย
นี่
โอ้ย
เขาเรียกสายเถื่อน
ไป
โอ้ยลากอย
เขาเรียกว่าสายเถื่อน
ไล่ข้าครับไล่ข้าเลย เตียงเจ๊งครับ
เอ้
ไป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 
ยมาแล้วคนที่สองมาเลย
หล่นไปแล้วหล่นไปแล้วเรียบร้อย
โอ้ อ้าว
มาเหรอจีจี้
หล่นไปแล้วหล่นไปแล้วหล่นไปแล้ว
อีกหนึ่งตัว
อยู่ไหนอยู่ไหนไหน
ไหนอ่อนให้เลย
เล่นอีกตัวนั่นน่ะ
ต้องแบ็กสติ๊ก
นี่เลย
หลับ
จัดเลยครับจัดเลยชิวแล้ว
ไหนวะ
Filllykung
เปล่าโดน
ขอมา
อ้าว
เรียบร้อยพี่จบ
เรียบร้อยครับโอ้โห
พี่จริงให้
โอ้เยี่ยม
โอ
ได้แล้วคลิป้แรกวันพรุ่งนี้มีคลิปลงแล้วเย้5 นาที
เย่
ยอด
โอ้ยมีคนส่งจีจีขอบคุณมากครับ
โอเคผมขอบคุณมากครับ